ฮัลโหล สวัสดีครับ ยังอยู่ที่ Arena Plus นะฮะ วันนี้พี่แว่นมาคุยงานที่ Arena Plus นะฮะ ก็มีแพ็คมา แพ็คบวกสองว่ะ เนี่ย โอ้ย แบบนี้ก็มีด้วย เดี๋ยวนี้ได้ตำนาน Legend บวกสองฮะ กดมานี่วิกเตอร์บาย่านะ อ่า <laughs> จัดเลย พี่แว่น เลขสามถือว่าเป็นเลขสวย นะฮะ บวกสองของพี่แว่นเนี่ย ภาพในหัวมาเลยฮะ รุดกุลิตนะฮะ จอชเวอาร์นะฮะ เออ รุดฟันนิสรอยนะฮะ โอเค หลายๆช่องก็น่าจะเปิดกันไปละ อ่า Legend บวกสอง ใบแรก เปิดครับ นี่เนี่ย ฟูเตมา พันสองร้อยหกสิบหกล้าน อืม ยังดีที่ขึ้นหลักพันนะฮะ ใบที่สอง ใบที่สอง เปิดครับ ฮึบ คาร์ลอส วัลเดอรามา หนึ่งพันกับหกสิบเก้าล้าน ใบสุดท้าย ใบสุดท้าย ท้ายสุด นับ สาม สอง หนึ่ง หลับตา แล้วก็เปิดครับ พี่แว่นยังไม่เห็นนะ แล้วก็ลืมตา บ๊อบบี้มัว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้าน แล้วกุลิต เวอาร์ ฟานิสรอยกูไปไหนเนี่ย อืม มีใครได้อะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้พี่แว่นยังไม่ได้ดูช่องอื่นเลยนะ ว่าเขาเปิดได้อะไรบ้าง ได้ตัวดีๆบ้างหรือเปล่า อืม อืม ทำไมรู้สึกไม่ค่อยพอใจ <laughs> หรือว่ามีคนอื่นเปิดได้แย่กว่าเราอะแบบหลักร้อยเอ็มอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับขำๆ สามพันกู โอเคครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ